คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ถ้าสามารถเปิดปากได้ อะไรที่เขาอยากบอกเรา ในตอนนี้มาดูนะคะเป็นยังไงบ้าง I still think of our memories often nostalgia คือเขาบอกว่าเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ ของเขากับคุณบ่อยมาก หนักมาก ด้วยนะคะในช่วงนี้เนาะ พลังงานคนเก่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ พลังงานคนปัจจุบัน แต่ช่วงนี้งอนๆกันอยู่ไหม เลยอาจจะคิดถึงวันวานยังหวานอยู่ หรือไม่ได้มีอะไร แค่แบบนึกถึงแล้วก็อดที่จะยิ้มไม่ได้นะคะในวันเก่าๆที่คุณกับเขาอะค่ะ เคยมีวันดีๆร่วมกันอะไรประมาณนี้เนาะ Could you give me one more chance? เธอจะให้โอกาสฉันอีกครั้งจะได้ไหมนะคะบางคนก็อาจจะเป็นกลิ่นอายเก่าๆ พลังงานเก่าๆ จริงด้วยแหละนะคะแล้วอาจจะอยากขอโทษ ให้คุณยกโทษหรือให้อภัยหรือให้โอกาสเขา บางคนไม่เก่า แต่ตอนนี้อาจจะงอนกันอยู่ก็ได้นะคะ หรือบางคนไม่ได้มีอะไรเลย แต่แบบอยากให้รู้นะว่าวันใดวันหนึ่งถ้าคุณมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยเขาอะไม่อยากให้คุณไปไหนนะคะ อยากให้คุณกับเขาเนี่ยได้ให้โอกาสกันและกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในนี้อาจจะมีใครบางคนใจร้อน หุนหันพลันแล่นชอบตัดสินใจหรือเปล่านะคะ I am working towards a better future นะคะเขาบอกว่าเขากำลังทำงานหนักมากเลย เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น บางทีเขาอาจจะจริงจังเรื่องของคุณมากกว่าที่คุณรู้ แต่ว่าบางครั้งมันไม่ใช่แค่รักไง อาจจะต้องมีเรื่องของความมั่นคงการงานการเงินอาชีพ แล้วก็สิ่งนี้มันอาจจะเป็นประเด็นปัญหาในความสัมพันธ์เช่นทำให้คุณกับเขาไม่เข้าใจกันไม่มีเวลาให้กัน หรืออีกในหนึ่งนะคะคำว่าอาจจะอยากทำงานในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้เรื่องของเราทั้งสองคนเนี่ยนะคะในอนาคตเนี่ยไปด้วยกันได้ดีขึ้นด้วยก็เป็นได้นะคะ You inspire me เขาบอกว่าคุณเป็นกำลังใจ คุณเป็นแรงบันดาลใจ คุณเป็นแรงผลักดันให้กับเขานะคะบางคนช่วงนี้ท้อท้อห่อเหี่ยวด้วยนะ เหมือนต้องการกำลังใจจากคุณน่ะ นะคะ I thought you said that you love me. เขาว่าเขาได้ยินว่าคุณน่ะบอกรักเขา เออ เหมือนทวงอะ <laughs> เธอรักฉันไม่ใช่เหรอ ในเมื่อรักฉันก็ต้องเข้าใจฉันสิ อะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ I am reflecting on my actions and realizing the error of some of my ways. โอเค เขามีการที่แบบนึกย้อนสะท้อนใจเหมือนกันนะ ในความที่ไม่น่ารักของเขาเนี่ยนะคะ เห็นแล้วก็แบบ คือรู้แล้วแหละว่ามันมีบางจุดที่เขาอะไม่โอเคกับคุณ แต่คุณอย่าว่าเขาเยอะได้ไหมอะเออ แค่นี้ก็สำนึกผิดไม่ทันแล้วนะนะคะ เขารู้แล้วเนาะ I feel so ashamed for stupidly treating you. เขาบอกว่าเขารู้สึกละอายเหมือนกันนะ ที่ไม่น่ารักกับคุณนะคะ ดูแลคุณได้ไม่ดีเนาะ ไม่ใช่เขาไม่รู้เรื่องนะ I thought about reaching out to you, but then I stopped myself. มีคนกลัวๆกล้าๆอยู่ตรงเนี้ย อยากจะขยับเข้ามาคุย เข้ามาหาแต่ก็แบบหยุดก่อน อย่าฝ่าว อย่าฝ่าว อย่าพึ่ง อาจจะกลัวคุณว่าเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เออ Keep shining bright for me, dear, so I can come back home. แต่เขาบอกว่าเธออยู่เป็นกำลังใจให้ฉันอยู่ตรงนี้แหละ อยู่แบบสดใส อยู่แบบน่ารักอบอุ่นหน่อยเนาะ อย่าโกรธ อย่าเคืองกันเลยนะคะ เดี๋ยวพอฉันเห็นทิศทางลมที่มันสงบ ฉันจะเข้ามาหาเธอเอง อะไรประมาณเนี้ย แต่แบบถ้าเกิดเขาเห็นคุณยังตึงๆอยู่ ดูแล้วบรรยากาศขมุกขมัวไม่สดใส อารมณ์แบบเหมือนฝนฟ้าคะนองเนี่ยเขาจะยังไม่กล้าเข้ามานะคะอาจจะเป็นเคสที่งอนกันอยู่ หรือในกรณีที่แบบว่าอะวันดีคืนดีคุณกับเขามีเรื่องไม่เข้าใจเนี่ยกันเนี่ยเขาบอกว่าใจเย็นๆนะเอออย่าเพิ่งโกรธนะคะ รออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาเนาะI can see my future with you. เขาบอกเขาก็ยังเห็นภาพอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ อาจจะอยากมีวันดีๆร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมองถึงความสัมพันธ์ระยะยาว It isn't what it seems. Not all that glitter is gold. คุณอาจจะคิดว่าเขาอะเฉยชาไม่สนใจไม่หือไม่อือหรอก แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เห็นน่ะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินกันจะได้ไหมเนาะ I'm thinking about how I should apologize to you เขาบอกกำลังคิดเหมือนกันว่าจะขอโทษคุณ ยังไงดีนะคะ เคสนี้อาจจะไม่น่ารักเนาะ You are never far from my mind แต่เขาบอกว่าคุณไม่เคยไกลจากความคิดคำนึงของเขา หรือหัวจิตหัวใจของเขาเลย จริงอยู่ที่เขาอาจจะต้องไปจัดการเรื่องราวของชีวิตของเขาอะแต่คุณยังคงอยู่ในใจในห้วงคำนึงเสมอนะคะบางคนตอนนี้อาจจะมีเรื่องคุณเต็มหัวด้วยนะ คุณอาจจะไม่รู้ ไม่รู้หรอกค่ะถ้าเขาไม่บอก Distance and time never keep us apart เขาบอกว่าถึงแม้เราจะมีระยะทางที่ไกลกัน หรืออาจจะแบบเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่ไม่เคยทำให้คุณกับเขาเนี่ยห่างกันได้อย่างแท้จริงเลย บางคนก็ move on เป็นวงกลมนะ รักๆเลิกๆอะไรเงี้ย ถึงจะรักๆเลิกๆทะเลาะงอนวนลูป แต่เขาก็บอกว่า I'm still in love with you เออ นะ ก็ยังรักกันอยู่นั่นแหละ เนาะ ยังรักยังมีใจอภัยดิฉันร่วงค่ะ Your love sets my heart on fire ร่วงทำไม ใครหัวร้อน ใครร้อนไม่ไหวแล้ววะใบนี้แหละที่ร่วง หรือไม่งั้นเนี่ยคือว่าเขารู้สึกว่าความรักของคุณนะคะ มันทำให้ชีวิตเขาสดใสหรือมีพลังงานดีๆ หรือเต็มไปด้วยไฟปรารถนาหรือแรงจูงใจอะไรก็ตามแต่นะคะ มันมีเหมือนคนอารมณ์ on fire เนาะไม่ passion ก็อารมณ์แบบ ไม่ไหวแล้วหรือเปล่าอารมณ์ภูเขาไฟจะระเบิดปะทุต้องเคลียร์กันว่าเนี่ยในเนี้ย แต่มันก็มีความรักอยู่ในนี้แหละ เออ ดูทรงนะ เคืองนะ ไฟจะปะทุนะ นะคะ แต่ก็ยังแบบนึกถึงวันเวลาที่สดใสเนาะ ตอนที่รักกันนะคะอ่ะ I've saved your pictures from your social media เขาบอกว่าเขาเซฟรูปคุณนะ จากโซเชียลมีเดียอาจจะไม่ได้เซฟก็ได้ค่ะ อาจจะดูซื่อๆนั่นนะI feel too much pressure right now เขาเครียดไม่รู้เครียดอะไร อาจจะงานเงินภาระหน้าที่ความผิดชอบ หรือแม้กระทั่งเครียดเรื่องของคุณมากกว่าที่คุณรู้นะคะ ก็ไม่รู้หรอกค่ะ ถ้าไม่บอกใครจะตรัสรู้เนาะเออ Please trust me once again เขาบอกว่าเชื่อใจเขาอีกครั้งจะได้ไหมนะคะและใบสุดท้าย You're the best thing that ever happened to me เขาบอกว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเขานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชม รับฟัง สนใจดูดวงส่วนตัว ทักมาได้ตามพิกัดที่แปะไว้ให้นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ